วันนี้เราจะทำกุหลาบทิพย์อัปสรนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ เริ่มที่เกสรบัวครับ วันนี้ใช้เส้นสีเส้นเดียวนะครับ เส้นสีใช้ที่ สี่สิบห้า เซนครับ อันนี้เผื่อแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาเส้นสีมาเสียบ เสียบพอครบแปดเส้นแล้ว เราก็บิดลักษณะนี้ บิดลักษณะนี้ แล้วเราก็เอามาเสียบด้านข้าง อย่างนี้ ทำอย่างนี้ไปครบแปดเส้น พอครบแปดเส้นแล้วเราก็พลิกกลับแล้วก็สอดเจ็บอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ พอเราทำครบก็จะได้เป็นลักษณะนี้ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทำกลีบบัว กลีบบัวถนัดซ้าย จะต้องได้หันอันนี้บัวเข้ามาหาตัวนะครับ เพราะอันนี้ถนัดซ้าย กลีบบัวจะเป็นลักษณะนี้ กลีบบัวจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราทำไปให้ครบแปดเส้นครับ พอครบแปดเส้นจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วเราก็จับริบบิ้นมา โค้งขึ้น แล้วเราก็สอดย้อนขึ้นมาอย่างนี้ครับ สอดย้อน สอดย้อนเข้ามาอย่างนี้ ครั้งหนึ่งนะครับ เราสอด เป็นอย่างนี้ ดึงขึ้นอย่างนี้ เราสอดย้อนขึ้นมา ทำไปให้ครบแปดเส้นนะครับ พอครบแปด พอครบแปดเส้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วเราก็มาเริ่มทำกลีบด้านข้างนะครับ โดยที่เราจะบิดมาอย่างนี้ เราบิดมาอย่างนี้ บิดมาอย่างนี้ แล้วก็บิดออก ชัดไหม บิดมาแล้วก็บิดออกงี้ แล้วก็เอามาเสียบตรงนี้ ชัดไหม ริบบิ้นตรงนี้ เราต้อง ให้มันเหลือเพราะว่าเราจะได้เสียบริบบิ้นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องกะให้ว่าริบบิ้นมันจะเข้าตรงนี้ได้ นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ บิดมาอย่างนี้ บิดมาอย่างนี้ แล้วเราก็บิดออกงี้แล้วก็เสียบด้านข้างนะครับ เสียบด้านข้าง ทำไปอย่างนี้ให้ครบแปดเส้นนะครับ พอครบแปดเส้นก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ อย่าลืมนะครับว่า ตรงนี้เราจะได้เสียบ เราจะได้เสียบริบบิ้นอยู่นะครับตรงนี้เราต้องทำเผื่อที่ว่า กะว่าริบบิ้นของเราอ่ะจะเข้าในตรงนี้ได้ในเข้าในกลีบบัวนี้ได้ แล้วเราก็สอดเก็บนะครับสอดเก็บก็คือ โค้งไปอย่างนี้ โค้งขึ้นมาตรงนี้ โค้งขึ้นมาตรงนี้ โค้งขึ้นมาอย่างนี้ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โค้งขึ้นมาอย่างนี้ โค้งแล้วก็สอดเก็บอย่างนี้ เราทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งหมดแปดเส้นนะครับ เราทำนี้ไปให้ครบแปดเส้นนะครับพอได้แปดเส้นจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เริ่มที่ทำคล้ายๆมันกลีบบัวครับบิดอย่างนี้ บิดอย่างนี้ แล้วก็บิดมาอย่างนี้นะครับ เราก็เอามาเสียบตรงด้านข้าง อันนี้ถนัดซ้ายนะครับก็เลยต้อง อ่าถ้าใครอยากอยากทำถ้าใครอยากทำกลีบข้างนอกใหญ่เราอย่าบิดตรงนี้ให้มันเล็กนะครับ ตรงตรงเรากำลังบิดตรงนี้ แล้วเราก็โค้ง เอามาเสียบที่กลีบบัวที่เราทำไว้ว่า เอามาเสียบที่กลีบบัว เห็นไหม เอามาเสียบที่กลีบบัวตรงนี้ เราบิดมาแล้วเราเสียบที่กลีบบัวตรงนี้ ถ้าใครอยากให้ด้านข้างใหญ่เนี่ยเราทำกลีบตรงนี้ใหญ่ๆนะครับ ถ้าใครอยากให้ด้านข้าง ถ้าใครอยากให้ด้านข้างใหญ่ตรงนี้ใหญ่อันนี้จะทำให้มันแบบกระชับนะครับ จะเท่านี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราบิดโค้ง โค้งเป็นกลีบบัวอย่างนี้ เราบิดโค้ง บิดเข้ามาอย่างนี้เหมือนกลีบบัว พอมันได้อย่างนี้แล้วพอมันได้อย่างนี้แล้วเราก็บิดออกนี้ บิดให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอามาเสียบ กลีบด้านข้างนี้นะครับ แต่คนสอนเป็นถนัดซ้าย ก็เลยต้องได้หันเข้าหาตัวอย่างนี้ เสียบเข้ากลีบบัวนะครับ พอเสียบเข้ากลีบบัวก็จะหน้าตาอย่างนี้ แล้วอันนี้จะทำให้มันแบบกระชับนะครับ เราทำไปอย่างนี้ให้ครบแปดเส้นครับ พอครบแปดเส้น พอครบแปดเส้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วเรามาเริ่มทำกลีบกันเลยนะครับ กลีบด้านข้าง กลีบด้านข้างเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ดึงขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็บิด บิดให้มันเป็นกรวยแบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไปด้านหน้า ทำเหมือนกับกลีบบัวเรานี่แหละครับ แล้วก็เสียบเข้าไปด้านหน้า เสียบเข้าไปด้านหน้าตรงนี้ ด้านหน้ากลีบนี้ เราพยายามชิดเหลี่ยมตัวนี้ให้มันเข้าไปในด้านในนะครับ ดึงเข้าไปมันด้านใน แล้วเราก็ดึง ดึงเราเอามือตัวนี้ดันกลีบตัวนี้ไว้ด้วย ดันดึงกลีบให้มันแน่น ดึงให้มันแน่นเลยนะครับ นี่ดึงให้มันแน่น อันนี้คือแน่น แน่นพอประมาณ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ไปด้านซ้ายนะครับ ถนัดซ้าย ดึงขึ้นมา บิดเป็น บิดเป็นกรวยอย่างนี้ เดี๋ยวบิดเป็นกรวยอย่างนี้ ดึงขึ้นแล้วบิดเป็นกรวยแล้วก็เสียบตรงหน้าหน้าตัวนี้ แล้วเราก็ดึง พยายามให้กลีบตรงนี้มันเข้าไปด้านในนะครับ นี่แล้วเราก็เอามือ เอามือของเราดัน ดันกลีบด้านล่างไว้แล้วเราก็ดึงให้มันกระชับ ทำอย่างนี้ไปให้ครบแปดเส้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้มันกระชับก็คือเราเหวี่ยงตัวนี้ กดตัวนี้ลง แล้วเราก็ดึงอย่างนี้ เห็นไหม ถึง แล้วก็กดไว้ กดดึงให้มันกระชับ แล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราพลิกกลับมา อันนี้ก็คือตัดมาที่ สี่สิบห้า เซนนะครับ ยังเหลือเยอะอยู่ คือเผื่อมือใหม่ เผื่อว่าจะทำกลีบด้านข้างตรงนี้ใหญ่ แล้วเราก็ตัดประมาณ สามเซนนะครับ ตัดให้มันครบแปดเส้นครับ พอครบแล้วเราก็สอดเก็บครับ สอดเก็บ โค้ง แล้วก็สอดเสียบตรงนี้ ดึงให้มันกลีบข้างล่างเท่ากัน โค้งแล้วก็เสียบตรงนี้ ทำอย่างนี้ไปให้ครบแปดเส้นนะครับ พอสอดพอสอดครบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ กุหลาบทิพย์อัปสรนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ